พี่น้องผู้มาปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในการพูดคุยกันในเวลาต่อไปนี้ ทางผู้จัดขอให้ผมประกาศว่า ขณะนี้กำลังเตรียมการที่จะทำให้พื้นที่รอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นพื้นที่แห่งการประกาศให้คนทั้งโลกทราบว่านี่คือพลังของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน จึงอยากจะกราบเรียนพี่น้องทั้งหลาย ที่จอดรถไว้รอบๆอนุสาวรีย์ขอให้ท่านทั้งหลายได้ไปเคลื่อนรถยนต์ของท่านออก เพราะอีกไม่นานบริเวณรอบๆอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะทำให้คนทั้งโลกเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของคนไทยครับพี่น้อง พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้เรามาถึงวันที่เรามีจรชนสายลับต่างชาติเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้อย่างไร พฤติกรรมของแพทองธารชินวัตรและพฤติกรรมของคุณพ่อของแพทองธารก็คือทักษิณและพฤติกรรมของลูกสมุนคนสำคัญภูมิธรรมเวชยชัย นี่มันพฤติกรรมของจรชนสายลับของต่างชาติชัดๆครับพี่น้องทั้งหลาย ก่อนที่เราจะกล่าวหาคนเหล่านี้ อยากจะทบทวนให้พี่น้องได้ทราบพฤติกรรม คนแรกแสดงตนเป็นสายลับและจรชนต่างชาติก็คือทักษิณชินวัตร วันที่ 22 สิงหาคม 2567 ทักษิณเป็นคนมาประกาศในงาน Vision for Thailand บอกว่าทะเลไทยกับทะเลเขมรมันเกยกันจึงต้องแบ่งผลประโยชน์กันแบ่งก๊าซแบ่งน้ำมันกันนี่คือพฤติกรรมของจรชนเขมร ต่อมาลูกสาวคนสุดท้อง แพทองธารชินวัตร ได้พูดประโยคอัปยศแห่งปี ประโยคนั้นคือ ปี 2515 เขมรเขาขีดเส้นทางทะเลเขาเว้นเกาะกูดไว้ให้เรา พี่น้องครับในวันที่แพทองธารพูดนั้น แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยไม่ใช่แห่งประเทศเขมร กัมพูชาเขาขีดเส้นเขาอุตส่าห์เว้นเกาะกูดไว้ให้เรา พี่น้องทั้งหลายอัปยศที่สุด นอกจากนั้น พฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นทักษิณไม่ว่าจะเป็นแพทองธารไม่ว่าจะเป็นภูมิธรรมล้วนแล้วแต่แสดงให้เห็นว่านี่คือการส่งพิษกัน
เช็ค
พี่น้องทั้งหลาย น่าจะเจอของเขมรเข้าแล้ว น่าจะเสกของเขมรมาจากกัมพูเชียมาจากพนมเปญมาถึงที่นี่เราจะยอมหรือไม่ยอม ว่าต่อพี่น้องครับ ของเขมรหรือจะสู้ของไทย พี่น้องทั้งหลายครับ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้ว่าราชการจังหวัด อุดรมีชัย และ ทหารพร้อมคณะแม่บ้านมาร้องเพลง ชาติกัมพูชาที่ปราสาทตาเมือนธม ทหารเขารายงานมาเป็นลำดับขั้นจนถึงแพทองธารในฐานะประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติแต่แพทองธารเงียบ เพราะปากอมสากเขมรอยู่ไม่พูดเรื่องนี้เลยสักคำเดียว นอกจากนั้นแล้ว กองทัพก็ได้รายงานให้ทราบว่า วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ทหารเขมรมาเผาศาลาตีมุกที่ช่องบก แพทองธารเงียบเหมือนเดิมครับพี่น้อง วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ประธานโทษวันที่ 1 พฤษภาคม ภูมิธรรมเวชยชัย ประกาศที่โรงแรมเชอราตัน บอกให้ทหารไทยถอนกำลังทหารออกจากแนวชายแดนไม่ต้องการให้มีการปะทะกับทหารกัมพูชา วันนั้น คนถามกันทั้งแผ่นดินว่า ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไทยหรือรัฐมนตรีกลาโหมของเขมร มีที่ไหนพี่น้องครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยสั่งการให้ทหารไทยถอนทหารออกจากแผ่นดินไทย ถัดมาอีก6 วันพี่น้องทั้งหลาย ภูมิธรรม สั่งทหารให้ถอนกำลังออกมาตลอดแนวชายแดนเทือกเขาพนมดงรัก200 เมตรไม่ต้องการให้ปะทะกับทหารกัมพูชา แต่ก็ต้องบอกกับพี่น้องว่า กองทัพภาค 2กองทัพภาค 1ไม่มีใครถอนทหารออกจากแผ่นดินไทยเลยแม้แต่ก้าวเดียวครับพี่น้องทั้งหลาย ให้ตบมือให้กำลังใจพี่น้องทหารของเราด้วยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ พอเกิดเหตุปะทะขึ้น ในวันที่ 28 พฤษภาคม สิ่งที่ออกมาจากพรรคเพื่อไทยและ รัฐบาลแพทองธารคือพูดตามที่ทักษิณชินวัตรพูด ว่าบริเวณนั้น ไม่มีอะไรเป็นป่าธรรมดาและเป็นเขตโนแมนแลนด์ พี่น้องครับ บริเวณนั้น ทหารของไทย เสียชีวิตเป็นร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้เขมรเฮงสำลินและเวียดนามบุกเข้ามาในแผ่นดินไทย ทักษิณชินวัตรเหยียดหยามดูถูกดวงวิญญาณของทหารกล้าที่สละชีวิตในบริเวณนั้น เมื่อทักษิณบอกว่าเป็นเขตโนแมนแลนด์ ทีนี้พี่น้องครับ ในพรรคเพื่อไทย ในรัฐบาลเพื่อไทยก็หอนรับทักษิณชินวัตรเป็นโนแมนแลนด์หมดเลยพี่น้องทั้งหลาย เมื่อหัวหน้า ฝูงสุนัขจิ้งจอก หอนว่าเป็นเขตโนแมนแลนด์ พวกภูมิธรรมพวกในรัฐบาลมันก็โนแมนแลนด์หมดเลยใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย ซึ่ง มันไม่ใช่โนแมนแลนด์มันคือแผ่นดินของประเทศไทยเป็นแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยทั้งชาติครับพี่น้อง พี่น้องครับ จากวันที่ 28 ถึงวันที่ 16 เป็นเวลา 19 วัน แพทองธารชินวัตร ถึงออกมากล้าตำหนิ ฮุนเซนและฮุนมาเน็ต บอกฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตว่าไม่เป็นมืออาชีพ หลังจากแพทองธารบอกว่าไม่เป็นมืออาชีพ วันที่ 17 ฮุนเซน ก็เอาคลิป ที่บันทึกเสียงเจรจากับแพทองธารออกมาปล่อย พี่น้องฟังคลิปอยู่แล้ว ผมถามคำถามเดียวกับพี่น้องว่า พี่น้องฟังคลิปที่แพทองธาร พูดกับ ฮุนเซนแล้วพี่น้องรู้สึกชื่นชมแพทองธารหรือรังเกียจแพทองธาร นี่มันนายกรัฐมนตรีอัปยศแท้ๆใช่ไหมพี่น้องทั้งหลาย อัปยศขนาดนี้จะปล่อยให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้อย่างไรใช่ไม่ใช่ พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้ เธอเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เธอรู้ความลับของประเทศทุกอย่าง ถ้าฮุนเซน ฮุนมาเน็ต แบล็กเมย์เธอแบล็กเมย์พ่อเธอข่มขู่เธอข่มขู่พ่อของเธอคิดว่าเธอจะรักเธอรักประเทศไทยหรือรักพ่อของเธอมากกว่ากันครับพี่น้อง ดังนั้น เราไว้วางใจแพทองธารไม่ได้ เธอต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พี่น้องทั้งหลายครับ ส่งท้าย ให้พี่น้องประชาชน ที่กำลังเดินทาง มา จากทั่วสารทิศ ครั้งนี้ ไม่เหมือนการชุมนุมครั้งอื่น ไม่มีทัศนคติความเชื่อทางการเมืองภายในประเทศใดๆทั้งสิ้น วันนี้เรามาชุมนุมเพื่อแผ่นดินของเราก็คือแผ่นดินไทย เรา ไม่ได้มาเพื่อปกป้อง ประชาธิปไตย เราไม่ได้มาปกป้องพรรคการเมืองหรือรัฐบาลใดแต่เรามาปกป้องแผ่นดินของเราใช่ไม่ใช่พี่น้องทั้งหลาย หลายคนบอกว่า ประชาชนต้องปกป้องประชาธิปไตย แต่ผมต้องบอกพี่น้องเหล่านั้นว่า ถ้าไม่มีแผ่นดิน ไม่มีประเทศ แล้วมันจะมีประชาธิปไตยได้อย่างไรใช่ไม่ใช่ ดังนั้นแผ่นดินต้องมาก่อน มีแผ่นดิน มีประชาชน มีประเทศไทยจึงมีประชาธิปไตยต้องร่วมกันปกป้องแผ่นดินครับพี่น้องทั้งหลายขอบพระคุณมากครับ